สวัสดีครับ กับผม นายชาญณรงค์ ชัยสายัน ตำแหน่ง ช่างไม้ ท สี่ โรงเรียนสุคิรินวิทยาครับผม ผมโอนย้ายมาจากสำนักงาน เขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาเขตสอง ในตำแหน่งนักการภารโรง และได้เปลี่ยน จากนักการภารโรงเป็นพนักงานขับรถยนต์ ซึ่งรวมระยะเวลา ที่ปฏิบัติหน้าที่ ทั้งหมด ยี่สิบสาม ปี และได้โอนย้าย จาก สำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา เขตสอง มาอยู่โรงเรียนสุคิรินวิทยาเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวมระยะเวลาที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนสุคิรินวิทยา ทั้งหมด แปด ปี ผม ปฏิบัติ หน้าที่ เป็นพนักงานขับรถยนต์ อยู่มาโรงเรียนได้ขาดบุคลากร เลยให้กับผม เป็นเป็นนักการภารโรง อีกหนึ่งตำแหน่ง ควบคู่กันไป ความมุ่งมั่นที่จะอยากปฏิบัติงานให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับผม ก็ผมรู้สึกว่าโรงเรียนได้ให้อะไรกับกับผมหลายอย่าง โรงเรียนเปรียบเสมือนบ้านของกับผมเอง เพื่อนร่วมงานอยู่กันอย่างเป็นครอบครัว ทำให้กับผมมาทำงานอย่างมีความสุข หลังเกษียณก็ผมก็อยากจะดูแลสุขภาพให้ดี แล้วใช้ชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงครับ ก็อยากให้ครูและบุคลากรของโรงเรียนสุคิรินวิทยา มีความรักความสามัคคี รักใคร่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เหมือนอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน และขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ